ที่มาของนายกรัฐมนตรีถ้ามีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
ครับเมื่อสักครู่เนี่ย
อ๋อ
คือบังเอิญว่ามันเป็น topic ที่ถูกตั้งคำถามกันในโซเชียลมีเดียบ่อยว่า
อืม
ตกลงคือสมการของการที่ว่าถ้าคุณประยุทธ์ลาออกเนี่ย
ค่ะ
ใครบ้างที่มีโอกาสเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีนี่คนที่ลาออกไปแล้วลาออกจากพรรคไปแล้วอย่างคุณสุดารัตน์หรือคุณชัชชาติเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ที่ลาออกจากเพื่อไทยไปแล้วแต่ว่ามีชื่อที่ถูกส่งไปก่อนหน้านี้เนี่ย
ค่ะ
จะมีโอกาสไหมมันก็เลยเป็นคำถามแบบเลยถามพี่นิพิฏ
คุณนิพิฏมีความเห็นยังไงคะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขามี3รายชื่อใช่ไหมมีคุณสุดารัตน์มีคุณชัชชาติและมีคุณชัยเกษม
แล้วก็ นิติสิริ
นิติสิริใช่ไหมคะ3ท่านเนี่ยคุณชัชชาติลาออกจากพรรคเพื่อไทยแล้วคุณสุดารัตน์ลาออกจากพรรคเพื่อไทยแล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ยเหลือคนเดียวเหรอคะที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้
ใช่ครับใช่ครับ ก็คือทั้งสามท่านเนี่ยเมื่อถูก คือทั้งสามท่านเนี่ยนะครับเมื่อถูกเสนอชื่อเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเพียงแต่ว่า
อ๋อยังมีสิทธิ์ใช่ไหมคะ นะคะ
พรรคเขาเนี่ยยังเสนอคุณสุดารัตน์ไหมคุณชัชชาติไหมนะถ้าผมฟันธงผมว่าก็ไม่เสนอแล้วล่ะ
อ๋อ
ก็
อ๋อ
เป็นคุณชัยเกษ
ก็เหลือคุณชัยเกษมคนเดียว
ครับ
ฮะ
ใช่ไหมคะ
ซึ่งจำนวนโหวตก็จะแพ้ฝ่ายค้านก็จะแพ้คุณอนุทิน
ใช่ครับ
เพราะว่าภูมิใจไทยมีคุณอนุทินชาญวีรกูลอยู่
ครับครับครับ
เพราะภูมิใจไทยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเพราะฉะนั้นก็
ใช่ไหม อืม
น่าจะเป็นคนที่มีโอกาสที่สุด
ค่ะ
ก็
ประชาธิปัตย์จะเสนอไหมจะเสนอชื่อคุณอภิสิทธิ์ไหมคะ
แล้วแต่ แล้ว ผมนี่หลุดออกจากพรรคเยอะแล้วผมให้ความเห็นนี้ไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
นะครับผมให้ความเห็นนี้ไม่ได้ครับ
คือจริงๆอย่างที่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยพูดเสมอ
ค่ะ
ว่าการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ สองมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีแค่2 option
เออ
เราในฐานะนักการเมืองเองเนี่ยต้องทำลายกำแพงของแค่ทางเลือกแค่2ทางเพื่อเปิดทางเลือกอื่นๆให้กับประชาชนได้เลือก อย่าง
ทางเลือกอื่นๆคืออะไรพรรคอื่นๆเหรอเรื่องไงคะ
คืออย่างเช่นเรื่องของ
คืออะไร
การ ที่จะมีนายกคนนอกก็ตามคือไม่ไอเดียนะฮะแต่ว่าการที่
อืม อืม
ปล่อยให้ระบบประชาธิปไตยเนี่ยปล่อยให้สสที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ยช่วยกันตัดสินใจว่าโอเคถ้าเกิดว่า list candidate นายกที่มีอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดของประชาชนอย่างที่พี่นิพิฏบอกใช้เสียง2ใน3เนี่ย
อืม
มันก็พยายามจะสรรหาคนที่มาจากได้รับการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยจากประชาชนเนี่ย
อืม
ขึ้นมาได้หรือถ้ามันไม่ได้เลยเนี่ย ถ้ายุบสภาแล้วไปเลือกตั้งใหม่รีบไปเลือกตั้งใหม่
ค่ะ
ทำให้มันรวดเร็ว
อ่า
แล้วเราได้แคนดิเดตนายกที่ยื่นชื่อกันเข้ามาใหม่เนี่ย
ค่ะ
แล้ว ผมก็เพียงแต่หวังว่าสว250 เสียงเนี่ย ด้วยการกดดันของประชาชนที่ออกมาเรียกร้องอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ถึงแม้ในข้อกฎหมายจะไม่ได้มีข้อไหนที่สามารถสั่งปิดได้แต่ว่าแรงกดดันของประชาชน
อ๋อหวังว่าสวจะปิดสวิตช์อย่างนี้เหรอ
ก็อาจจะปิดสวิตช์ของสวเองได้
เออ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 ค่ะ
แล้วเราก็จะได้มีระบบมีผู้แทน ที่ ได้รับการเลือกตั้งมาตรงเฉพาะจุดในสถานการณ์ที่มันจะต้องแก้ไขเพราะว่าในวันที่เราไปเลือกตั้งวันนั้นเนี่ยกับสถานการณ์ในวันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าความเดือดร้อนของประชาชนความต้องการของประชาชนและวิกฤตที่เรากำลังเจอในวันนั้นกับวันนี้มันคนละเรื่องคนละอย่าง
อืม มันคนละเรื่องมันต่างกันมาก
ความต้องการมันต่างกันมาก